สวัสดีครับ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เป็นการเรียนรู้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ถึง หมื่น ชั่วโมงเหมือนที่เราเคยได้ยินกันมานะครับ ผมอาจารย์บอมจากช่อง MindMap Guru นะครับ ก็วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ The First twenty Hours นะครับ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ด้วยกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นช่องที่พยายามจะสรุปเนื้อหาหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบ Mind Map ให้จบในแผ่นเดียวเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ <laughs> กดกระดิ่ง หรือใครอยากจะเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กฎนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เรามาดูซิ ยี่สิบ ชั่วโมงที่เขาว่าเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ถ้าแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะฝึกฝนทักษะใหม่ๆ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ผมว่ามันก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ อ่ะ เล่มนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับ อันแรกก็เป็นเรื่องของผู้แต่งนะครับ แล้วก็อันที่สองมีการอ้างอิงไปถึงกฎ หมื่น ชั่วโมงด้วยนะครับ อันที่สามก็เป็นเรื่องแบบ rapid skill คือการเรียนรู้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันที่สี่เป็นเรื่องของ สเต็ปในการเรียนรู้นะครับ ทักษะใหม่ๆ แล้วก็อันที่ห้าเป็น สี่ ขั้นตอนจากหนังสือเล่มนี้ หลังจากที่เราเลือกแล้วว่าเราอยากจะฝึกฝนทักษะไหน มันก็มีกระบวนการอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อ่ะ เรามาดูตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือ นี่ผมขอซูมเข้าไปที่นี่เลยนะครับ ฮะ จอช คอฟแมน เนี่ยเป็นผู้แต่งหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาเป็นใครมายังไงเราลองมาดูกันซิ นี่เลยนะครับ เขาเป็นอะไรครับ เขาเป็น business coach นะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจเนี่ย เขาก็เคยแต่งหนังสือมาเล่มก่อนหน้านี้นะครับ เป็นชื่อ The Personal เอ็ม บี เอ นะครับ เมื่อปีประมาณ สองพันสิบ นะครับ ก็เป็นหนังสือ bestseller ขายดีเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นเล่มนี้คือ The First twenty Hours นะครับ เป็นกฎ ยี่สิบ ชั่วโมง ก็แต่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาพยายามจะทำให้เราเห็นว่าการเริ่มต้นเนี่ย ในการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราสามารถทำตามกฎที่เขาพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ ผมว่าทุกคนจะมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ยากเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เหตุผลของเขาคืออะไรครับ เนี่ย จอช คอฟแมน เนี่ยเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของเขาคือพอเขาแต่งงานแล้วเขามีลูกเนี่ย ปรากฏว่าเขาอาจจะต้องเลี้ยงลูกด้วยใช่ไหม อยู่กับภรรยาเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าอุปสรรคของเขาคือเขาก็เป็นคนที่ชอบแบบฝึกฝนอ่านหนังสือทำทักษะอะไรใหม่ๆ แต่พอมีลูกแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเวลามันน้อยลง คนรอบข้างเขาก็บอกโอ้ยเวลาน้อยอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็อยากจะแบบว่าเอ๊ะเราเนี่ยมีเวลาน้อยก็จริง แต่เราอยากจะทำไมครับ อยากพัฒนาทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองเนี่ย มันพอจะมีวิธีการอะไรทำได้ไหมนะครับ เขาก็เริ่มแบบค้นคว้าวิจัย เริ่มต้นก็คือไปห้องสมุดหาหนังสือมาอ่านเนี่ย แต่พอเขาไปค้นคว้าวิจัยเนี่ย ปรากฏว่า ทุกอันเนี่ยพุ่งไปที่อะไรครับกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงที่เราเคยทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมันต้องเป็นกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยซึ่งมันมี professor คนหนึ่งนะครับก็คือคนนี้นะครับ อันเดรส อีริกเซนนะครับเขาก็เป็นคนที่คิดกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงขึ้นมาเราลองมาดูซิว่ากฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยที่จอร์จคอฟแมนเนี่ยไปไปค้นคว้าวิจัยว่าอยากเก่งเนี่ยจะต้องแบบฝึกฝนประมาณโอ้โหหมื่นชั่วโมงซึ่งมันกินเวลานานมากๆเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องของกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเราลองมาดูกันนะครับนี่เลยนะครับอ่าผมซูมให้ดูชัดๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันนะอ่าโอเคชัดแล้วกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับที่ Andreas Eriksson เนี่ยคิดขึ้นมาก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็น mastery ระดับโลกเลยนะครับเราจะต้องทำไมครับใช้เวลาในการฝึกฝนอย่างจริงจังเนี่ยประมาณหมื่นชั่วโมงนะครับก็เลยคำนวณมาให้ดูคร่าวๆว่าเฮ้ยหมื่นชั่วโมงเนี่ยมันประมาณไหนครับก็ห้าปีคูณสามร้อยหกสิบห้าวันคูณวันละหกชั่วโมงนะครับก็ได้หมื่นกับอีกเก้าร้อยห้าสิบชั่วโมงนั่นหมายความว่าเราฝึกทั้งวันเลยครับอย่างจริงจังนะหกชั่วโมงนะครับก็เราก็จะเป็นมืออาชีพระดับโลกได้นักกีฬาระดับโลกนะครับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆระดับโลกเนี่ยอันนี้คือเขาต้องใช้เวลาฝึกประมาณนี้เลยนะครับโดดเด่นทำได้ดีเป็นผู้นำในเรื่องนั้นๆนะครับอันเดรส อีริกเซนเป็นชาวสวีเดนนะครับเขาก็อยู่เป็น professor ที่มหาวิทยาลัยฟลอริดานะครับแล้วสิ่งสำคัญที่เขาคิดค้นวิจัยนะครับ research ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเค้น performance ของคนเหล่านี่แหละนะครับก็เลยเกิดเป็นกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงขึ้นมานะครับแต่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขานะครับแต่จะรู้จักคนนี้มากกว่านะครับ Malcolm Gladwell นะครับซึ่งเขาเอาสิ่งที่ Andreas Eriksson เนี่ยได้ทำการค้นคว้าวิจัยเนี่ยมาพูดไว้ในในหนังสือ Outlier นะครับ The Story of Success เนี่ยว่าถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จแบบเป็น professional เลยระดับโลกเลยแบบนี้จะต้องมีการฝึกฝนประมาณ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับโอ้โหซึ่งทำไมครับพอพูดแบบนี้ปุ๊บ <laughs> กลับมาที่คนนี้เลยครับนะจอร์จคอฟแมนบอกว่าเฮ้ยเราเลี้ยงลูกอยู่นะเวลาเราก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับจะทำยังไงดีล่ะถ้ามันไม่สามารถที่จะใช้การฝึกฝนแบบโอ้ห้าปีเนี่ยทุกวันเลยวันละหกชั่วโมงเนี่ยเขาทำไม่ได้แน่ๆเลยนะครับเขาก็เลยพยายามค้นหาวิธีการใหม่ๆนะครับก็เริ่มเลยนะครับเริ่มค้นหาวิธีการใหม่โดยที่เขาบอกว่าเขาต่อต้านไอ้กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยมันไม่มีเวลาแน่ๆแต่เขาจะต้องหาวิธีการใหม่ๆให้ได้เขาก็เลยไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับทักษะอะไรครับ Rapid Skill ก็คือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยแบบความรวดเร็วนะครับ Rapid ก็คือแบบรวดเร็วเลยอะมันจะต้องมีวิธีการแบบไหนบ้างนะครับอ่ะ Rapid Skill มันมีสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับหนึ่งก็คือต้องมีสมาธิทำไมครับสมาธิจดจ่อนะครับอ่าผมซูมให้เห็นชัดๆแบบนี้นะ หนึ่ง ใครจะทำ Rapid Skill ได้ หนึ่ง ต้องมีสมาธิจดจ่อตั้งมั่นมุ่งมั่นมากๆเลยนะครับ เน้นคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณนะครับ แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยที่สำคัญก็คือประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแรก ยี่สิบ ชั่วโมงแรกได้หมายความว่าไงครับ ก็สามารถ <coughs> แบ่งฝึกได้วันละ สี่สิบห้า นาที ต่อเนื่อง สามสิบ วัน ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ โอ้ ถ้า หนึ่ง เดือนเนี้ย อันนี้น่าจะพอมีความหวังใช่ไหมครับ แต่ถ้า ห้า ปีนี่ หมื่นชั่วโมงมันมันดูยากไปหน่อยแล้ววันหนึ่งต้องใช้ หก ชั่วโมงอ่ะ แต่อันเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยเราจดจ่อมุ่งมั่นเน้นคุณภาพในการเรียนรู้เลย สี่สิบห้า นาทีนะครับ ทำต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน เราก็สามารถที่จะสร้างทักษะใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทำไมถึงต้องเป็น ยี่สิบ ชั่วโมงแรกนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เลยนะครับว่ามันจะมี frustration barrier ก็คือแบบตอนที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย มันจะเกิดทั้งเรื่องของอะไรครับร่างกายจิตใจอารมณ์ต่างๆเป็นการต่อต้านไม่มั่นใจ ยากเกินไปไม่สนุกเลย ฉันทำไม่ได้แน่ๆ งั้นถ้าเราไม่ไม่อดทนแล้วก็พยายามทำต่อไปเนี่ย เราไม่สามารถทำลายกำแพงนี้ได้ เราก็จะเลิกทำนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ เน้นเรียนรู้อย่างสนุกตั้งใจจดจ่อนะครับ หาวิธีการที่ทำให้เราสนุกด้วยนะ กับการเรียนรู้เนี่ย ถ้ามันผ่านพ้น ยี่สิบ ชั่วโมงไปได้เนี่ย เราจะบอกร่างกายเราเนี่ยมันจะเริ่มเรียนรู้แล้วบอกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่านะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย เราก็ทำได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือนี่นะครับ ทักษะที่เราจะเรียนรู้อะไรแบบเร็วๆเนี่ย มันต้องมีเรื่องเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับ งั้นพอเขาเรียนรู้เรื่องแบบ rapid skill ไปแล้วนะครับ เขาก็มาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะแบบสร้างนะครับ step ในการอะไรครับ กระบวนการในการเรียนรู้ให้ได้มาซึ่งทักษะเนี่ย มันมีอยู่ สาม step ใหญ่ๆนะครับ skill acquisition นะครับ มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีอันนี้เลยนะครับ สาม step ที่เขาว่า เมื่อกี้ rapid skill ใช่ไหม เรียนรู้อย่างรวดเร็วต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ อันนี้เป็นทักษะรวมๆโดยทั่วๆไปนะครับ ทักษะหรือกระบวนการเรียนรู้ที่เราจะได้ทักษะใหม่ๆเนี่ย มันมีอยู่ สาม ขั้นตอน ผมก็ทำเป็นคล้ายๆบันไดว่ามันต้องผ่านขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของอะไรครับ cognitive นะครับ เป็นเรื่องของการทำความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับ ขั้นที่สองคือ association ก็คือการเชื่อมโยงนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ autonomous ก็คือพอมันฝึกฝนจนมากพอมันก็จะเกิด automatic เลยนะครับ ในการที่คิดหรือทำอะไรบางอย่างด้วยวิธีการหรือทักษะแบบนั้นนะครับ อันที่หนึ่ง cognitive เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะครับ เขาบอกว่ามีเรื่องของอะไรครับ การทำความรู้ความเข้าใจนี่ก็เกิดจากการค้นคว้านะครับ ทำความเข้าใจนะครับ แล้วในเรื่องของกระบวนการคิดก็คือว่าพอเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเราต้องพยายามแยกส่วนการเรียนรู้ให้ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะ เป็น keyword ของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับว่าถ้ามัน มันใหญ่เกินไปเนี่ยมันเรียนรู้ยาก เพราะนั้นเราต้องมีการแบ่งการเรียนรู้เป็นส่วนย่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองคือ association คือการเชื่อมโยงเนี่ย การเชื่อมโยงเกิดได้จากอะไรครับ เกิดได้จากการฝึกฝน ฝึกฝนก็ยังไม่พอนะครับ การฝึกฝนเนี่ยมันอาจจะทำได้ทำไม่ได้ เราอาจจะต้องมีการ feedback โดยถามคนที่เชี่ยวชาญหรือตอนเราผิดพลาดแล้วเราดูซิว่ามันมีวิธีการอื่นไหม แล้วก็มาฝึกฝนใหม่นะครับ ก็เกิดเป็นอะไรครับ เป็นกระบวนการเรียนรู้นะครับทำให้เราเนี่ยเชื่อมโยงทักษะเหล่านั้นเข้ากับตัวเอง พอมันทำได้จำนวนที่มากพอเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นอะไรครับ ขั้นตอนที่สามคือ autonomous ก็คือมันเริ่มเกิดกระบวนการที่ทักษะใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อาจจะเป็นสาม step นะครับ ในการที่กระบวนการเรียนรู้ที่จะทำให้เราได้มาซึ่งทักษะใหม่ๆนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราจะเรียนรู้โดยใช้เพียงแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงล่ะ มันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ เขาบอกว่ามันมี สี่ ขั้นตอนนะครับ ในการเรียนรู้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราจะเลือกเพิ่มทักษะอะไรนะครับ อย่างผู้เขียนเนี่ยเขาก็มีทักษะเรื่องของอะไรครับ แบบอะคูเลเล่โยคะอะไรแบบนี้ครับ เขาก็เอามาเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ นั้นเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากจะเพิ่มทักษะด้านไหนนะครับ ได้หมดทุกด้านเลยนะครับ พอเลือกได้ปุ๊บ สี่ ขั้นตอนสำคัญก็คืออันนี้เลยครับ นี่นะครับ ขั้นตอนสำคัญของเขา เล่มนี้ผมก็พยายามจะให้เห็นแบบ keyword ที่มันเป็นภาษาอังกฤษจาก original ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นบางทีคำศัพท์ผมอาจจะแปลได้ไม่ถูกต้องมากถ้าบางคนคล่องภาษาอังกฤษเห็นแล้วก็อาจจะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เหมือนเดิมถ้าอยากเข้าใจเนื้อหามากๆ ผมแนะนำซื้อมาอ่านเลยเล่มนี้ดีมากๆนะครับ ภาษาไทยก็มีแปลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะโอเค สี่ขั้นตอนในการเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ใน ยี่สิบ ชั่วโมงมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งก็บอกว่าหลังจากที่เราเลือกได้แล้วว่าเราจะเรียนรู้ทักษะอะไร deconstruct ก็คือการแยกมันเป็นส่วนๆ เป็น part ๆไปนะครับ ขั้นตอนที่สองคือ learn เรื่องของการเรียนรู้นะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ remove barriers ก็คือการทำลายอุปสรรคต่างๆนะที่มันขวางกั้นเราอยู่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่คือ practice คือการฝึกฝนนะครับ deconstruct เป็นไงครับ ผมโชว์ด้วยรูปจิ๊กซอว์นี้เลยเห็นไหมครับว่าเฮ้ยสมมุติเราเห็นทักษะอันนึงที่เราอยากจะทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทักษะภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเฮ้ยภาษาอังกฤษมันมีหลายอย่างนี่ มีฟังมีพูดมีอ่านมีเขียนใช่ไหมครับ เราก็จะจะเห็นเป็นส่วนย่อยๆของมันแล้ว พอเราแยกส่วนประกอบต่างๆปุ๊บ เราแยกขั้นตอนย่อยๆมา แล้วเราก็ค่อยๆฝึก sub skill ไปเรื่อยๆ เราอาจจะเริ่มจากการอะไรครับ การฟังกับการพูดก่อนนะ ฟังให้รู้เรื่อง พูดให้ได้ แล้วก็มาอ่านมาเขียนแบบนี้นะครับ สุดท้ายหาให้เจอว่า easy step ของเราเนี่ยที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวแรกๆที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ นั้นข้อที่หนึ่งคือทักษะที่เราจะเรียนรู้เนี่ย เอามันมาย่อยก่อน ให้มันพอดีคำให้เราฝึกง่ายๆนะครับ ก้อนมันใหญ่เกินนะครับทำย่อยๆ ฝึกทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนแบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ นั่นคือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองคือเรื่องของการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้เขาบอกให้ตั้ง mindset เลยว่า ถ้ามันผิดพลาดไม่เป็นไรเลยนะ เกิดเรา ฝึกวิธีนี้ไปแล้วมันใช้ไม่ได้ผลมันผิดพลาด เขาบอกก็ลองหาวิธีใหม่แล้วก็มาฝึกใหม่นะครับ นี่เป็นการตั้ง mindset ที่ดีมากๆนะครับ ว่าความผิดพลาดไม่มีอะไรเลย เราก็แค่เริ่มมันเริ่มต้นมันใหม่นะครับนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าในระหว่างการเรียนรู้เนี่ยการที่เราแบบ ค้นหาข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องกำหนดขอบเขตให้ดีนะครับ ว่าเราอย่าไปค้นหาข้อมูลแบบเยอะมากมายจนเกินไปนะครับ จนเราไม่ได้ฝึกฝนนะครับ ในนี้เขายกตัวอย่างว่าเราอาจจะหาแหล่งข้อมูลอ้างอิงหนังสือสัก สามสี่ เล่มนะครับ ดูคลิปวิดีโอสัก สามสี่ คลิปเสร็จแล้ว ที่สำคัญที่สุดของขั้นตอนนี้คือการลงมือทำนะครับ เน้นนะครับคือการลงมือทำอย่าเสียเวลากับการหาข้อมูลมากจนเกินไป เอาเวลามาเน้นในการลงมือทำถ้าวิธีนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรหาวิธีใหม่ แล้วก็สร้างลูปนี้ขึ้นมาลงมือทำจนมันเป็นรูปเป็นร่างเราเรียนรู้เฮ้ยโอเค เราได้ไอเดียจากเรื่องนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือ เราจะทำยังไงครับ ให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันทำไมครับ มันถูกดำเนินอย่างต่อเนื่อง บางทีเราเริ่มเรียนรู้มันอาจจะเกิดอุปสรรคอะไรครับ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและก็อารมณ์แบบไม่อยากจะทำแล้วใช่ไหมครับ หนังสือเล่มนี้ก็บอกเลยครับว่าให้เราเนี่ยพยายามจับคู่ สิ่งที่ชอบ สิ่งที่รัก กับสิ่งที่อยากทำ ยกตัวอย่างเช่น เราชอบอะไรครับ ฟังเพลงภาษาอังกฤษ เราชอบดูหนังดูภาพยนตร์ดูซีรีส์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเฮ้ยงั้นถ้าเราอยากเรียนรู้ทักษะภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จับสิ่งนี้มาคู่กัน เราได้ทำสิ่งที่ชอบ พร้อมได้เรียนรู้สิ่งที่อยากนะครับ อยากเรียนรู้ทักษะใหม่ด้วยนะครับ เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเพลงที่เราชอบ เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากหนังที่เราชอบนะครับ เราอาจจะมีแบบดูซับไตเติลไปด้วยนะครับ หรือดู lyric ไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยทำให้เราสามารถ ทำสิ่งที่ชอบด้วย แล้วมันก็เป็น self motivation ไปทำสิ่งที่เราอยากเพิ่มทักษะเพิ่ม skill นั้นด้วยนะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคการจับคู่นะ ลองไปหาดูนะครับ อันต่อไปคืออะไรครับ การฝึกฝนนะครับ พอผ่านสามด่านนะมาปุ๊บนะเราเริ่มแบบต้องมีการฝึกฝนนะ ฝึกฝนทำให้เกิดความชำนาญใช่ไหมครับงั้นการฝึกฝนอันนี้เขาบอกว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงใช่ไหมเมื่อกี้คำนวณให้ดูแล้วว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ทุกวันเลย ฝึกฝนด้วยการจดจ่อมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ สี่สิบห้า นาทีคูณ สามสิบ วันเราก็ได้แล้ว หนึ่ง เดือนเนี่ยเราจะสามารถเกิดทักษะใหม่ๆได้เลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเราทำได้แบบนี้ ให้รอดูเลยว่าเราประหลาดเราจะเกิดความประหลาดใจกับผลลัพธ์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็เรียนรู้เราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะ เพียงให้เวลากับมันนะครับ แล้วฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอด้วย สี่ ขั้นตอนอันนี้นะครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับนะ แยกส่วนนะครับออกมาเป็นส่วนย่อยๆ การเรียนรู้กำหนดขอบเขตการค้นหาเน้นลงมือทำนะครับ ผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้นะครับกำจัดทำลายอุปสรรคทั้งทุกด้านเลยเทคนิคก็คือการจับคู่สิ่งที่รักกับอะไรครับ สิ่งที่เราอยากทำไปด้วยกัน แล้วก็ฝึกฝนนะครับด้วยความมุ่งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ อย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงนะนี่เป็น สี่ ทักษะของ จากหนังสือเล่มนี้เลยนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ ยิ่ง Mind Map เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำไมครับ ช่วยให้ผมแยกอะไรเป็นส่วนๆได้ง่ายด้วย แล้วก็เอามาใช้กับทักษะเนี้ย มันก็ทำให้การเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยมัน มันมีกำลังใจเรียนรู้มากขึ้น แทนที่โอ้โหแบบภาพมันใหญ่มาก แล้วก็แบ่งซอยเป็นย่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ก็ หนังสือเล่มนี้ผมก็เล่ามาประมาณ ห้า เรื่อง หนึ่ง เรื่องของผู้แต่งนะครับ สอง ผู้แต่งคือจอร์จคอฟแมนนะครับ สอง ก็คือคนที่คิดกฎอะไรครับ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงขึ้นมานะครับ อ่า Professor Andreas Eriksson นะครับ แล้วอันที่สามก็คือ Rapid Skill เนี่ยมันต้องมีวิธีการแบบไหนในการเรียนรู้แบบรวดเร็วนะครับ แล้วอันที่สี่ก็เป็นเรื่องอะไรครับ เป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะมี สาม ขั้นตอนใช่ไหม แล้วก็เป็น สี่ ขั้นตอนจากหนังสือเล่มนี้ว่าจะทำยังไงให้เราฝึกฝนใน ยี่สิบ ชั่วโมงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าใครอ่านเล่มนี้จบแล้วนะ ผมมีแนะนำหนังสืออีกเล่มหนึ่งด้วยนะครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจเป็นภาคต่อแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราเรียนรู้ทักษะ ยี่สิบ ชั่วโมงไปแล้ว ผมแนะนำให้ไปอ่านเล่มนี้ต่อนะครับ นี่ mindset นะครับ mindset ของคุณ Carol Dweck นะครับ เล่มนี้ก็เป็นเป็นการสร้าง growth mindset ที่ดีนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะมาสรุปเล่มนี้ให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นไงครับกับหนังสือ The First twenty Hours นะครับ ก็เป็นหนึ่งหนังสือที่ผมชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองหามาอ่านดูนะครับ อ่านแล้วดูแล้วมีไอเดียมีความคิดยังไงนะครับ เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันในเล่มต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ